คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับเกม Fishing God นะครับ วันนี้เรามี point นะผมเริ่มต้นกันนะอยู่ที่ 1,200 point เนาะ ไปทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ยังไม่มีมานะ โอเค มาละลุย มา อุ้ยแมงกะพรุนติดว่ะ เทคอยดีคอยดีคอยดี เอ้ยสวยอยู่ อะไรได้มาที่300ก็ถือว่าไม่แย่นะจริงๆ โอเคก็พอได้อยู่ครับผม มา โอ้โหนิ่งๆอยู่นะวันนี้ โอ้โหเหี้ยไม่เข้าเลยอ่ะ เหี้ยเลย600เองเนี่ยไม่เข้าเลยนี่ก็เกินไป มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยโอ้โหเหี้ยกว่าราชาจะมาแม่งหมดไปรอบนึงอ่ะ โอเคเหลือ500ครับผม แมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุน โอ้แมงกะพรุนไม่มาอุ้ยมาละโอเคนึกว่าจะไม่มานะ เอ้ยได้เยอะอยู่โอเคสวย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  น่าจะเรียกคืนได้อยู่นะครับ750เอ้ยถือว่าไม่แย่โอเค ดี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  ไหนลองดูมังกรมาไหมมังกรมาไหมมังกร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 โอ้มังกรไม่ได้ครับผม โอเคช่างมัน โอเค200ราชายังมาอยู่นี่ไงมังกรมา700ครับโอเค เอาวะตอนนี้อยู่ที่ 1,100 นะผม ถือว่าได้คืนมาในระดับหนึ่งนะแต่ก็นั่นแหละหลังจากนี้ถ้าเจ้ากำไรจริงๆอ่ะก็ต้องยิงกันต่อไปเรื่อยๆให้ได้ครับ เฮ้ยปูระเบิดมา โอเคได้เรื่องอยู่ มาที่300ครับผมโอเคเป็น 1,700 นะตอนนี้ ไปต่อยนิดต่อยนิดต่อยสักนิดต่อยสักนิด เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ปูเปเรเตอร์ไม่เข้านะครับผม อ่ะ แมงกะพรุนก็ไม่น่ามานะนี่เอ้ย 1,000 จากราชาเหรอเชียเรียบร้อยครับผมตอนนี้อยู่ที่ 2,000 นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับจริงๆผมว่าผมออกเลยก็ดีเหมือนกันนะแต่อ่ะอีกสักนิดนึงขออีกนิดนึง ผมว่าน่าจะพอหาได้อีกได้เพิ่มอีกอ่ะเอาจริง นี่ไง350โอเคเป็น 2,200 นะครับผม เฮ้ยไม่เข้าว่ะ เฮียอย่าเพิ่งเริ่มลดดีไม่เอา โอ้ไอ้ห่าเอ้ยลดลงมาเหลือ 1,300 แล้วว่าตอนเนี้ย เฮียแต่ได้กำไรมาแล้วมาให้ผมนิดเดียวยังไงทุกคน โอ้ตายตายตายกู เฮ้ยต้องมานั่งยิงขึ้นใหม่อีกแล้วอะตอนเนี้ย โอเคทะเลเพลิงมาผม มา ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยได้กี่นัดขอ100 นัด100 นัดได้ไหม100 นัดได้ไหมอู้80 นัดโอเค ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ อุ้ยโอเคได้ปืนเพิ่มอีกครับผม มายิงก่อนยิงก่อนตอนเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าได้กี่นัดนะครับเมื่อกี้ อ่ะยิงไปเลยครับผม เฮียไม่ค่อยเข้าอ่ะได้มา600เอง โอ้อะไรวะ ถามจริงผมจะได้แค่พอยคืนจริงๆเหรอวันเนี้ยไม่ได้กำไรเหรออุ้ยนี่ไง1,000โอเคมา ไป
เชี่ยยังต่อกำไรยากจัดอะตอนเนี้ย โอเคมาผม300ไปไว้ไปไว้ไปไว้150โอเคปูคุณสว่างนะผม ขอดีหน่อยแล้วกัน โอเคเรา5นะ5ไป โอ้โห ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ330ครับผม โอเคตอนนี้ก็เปลี่ยนห้องแล้วครับผมเหลืออยู่600นะหายไปหูเยอะพอสมควรเลยวะ แล้วก็อ่ะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราดูห้องต่อไปแล้วกันนะก็เหมือนเดิมกับผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับเพราะนั้นขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคมาดูกันต่อเลยครับ มา มันคุณมาผม โอเคอุ้ยได้เยอะรอบนี้ เฮียหลักพันแน่โอ้600นึกว่าหลักพัน โอ้ตายเฮ้ยเห็นเยอะอย่างเมื่อกี้ผมก็นึกว่าโล่งใจจะได้เยอะแน่นอนทุกคน โอเค700ครับผมจากวานทอง อ่ะกลับมาที่ 1,000 ได้นะครับ แล้วก็อ่ะจะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับผม อุ้ยโอเคฉามทองปลาทองมาอุ้ยตอนนี้ขึ้นมา 1,800 แล้วมา ขออีกนิดนึงขออีกสักนิดนึงมาขอวงในทุกคนถ้าวงในได้คือจบเกมครับผมคือผมสามารถจบเกมได้เลยไปวงในวงในโอ้50 500โอเค โอเคตอนนี้อยู่ที่ 2,300 ครับผมจริงๆก็ถือว่า มันโอเคแล้วนะเอาจริงๆอ่ะส่วนตัวผมอันนี้คือส่วนตัวผมจริงๆนะทุกคนคือผมมองว่า 2,300 ตอนนี้เนี่ยคือโอเคมากแล้วนะครับผมยังไม่ที่ผมว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าละกันนะก็ถือว่าอ่ะวันนี้ก็เล่นยากพอสมควรนะเพราะว่าแบบผมก็ลดหลายรอบเนาะแบบลดลงไปจนเกือบหมดก็ยังมีบ้างแต่ก็ยังโชคดีนะผมที่ยังพอยิงคืนตีตื้นกลับมาได้จนตอนนี้ก็ดันมาถึง 2,300 นะครับซึ่งผมมองว่าเท่านี้ก็โอเคมากแล้วทุกคนในคลิปนี้นะคะงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะคะแต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย